ซื้อ NAS กับร้านเรากับซื้อ NAS กับที่อื่นแตกต่างกันยังไง จริงๆ ผมเคยทำคลิปนี้ไปหลาย ๆ ครั้งแล้วแล้วก็นานมาแล้ว ส่วนอีกทีหนึ่ง Beenas อ่ะเราเป็น partner กับ Synology เรามี Certificate กับ Synology ด้วยนะครับ คือเราขาย NAS มานานว่างั้นเถอะ เราขาย NAS มาร่วมเกือบ เก้าถึงสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็เรามีความเชี่ยวชาญเรื่อง NAS เรามีบุคลากรที่จะคอย support เรื่อง NAS นะครับ ทีนี้แตกต่างกับร้านอื่นยังไงหนึ่งคือเราเลือกสินค้าให้มันเหมาะคุณก่อน คือเราไม่ได้ขายพยายามขาย over จนจนเกินความจำเป็นของคุณ หรือว่าขายน้อย ตามความต้องการของคุณ คือขายแบบเหมือนผลักดันเพื่อจะขายรุ่นเล็ก แต่คุณต้องใช้รุ่นใหญ่เนี่ยเราไม่ทำแบบนั้น สอง ก็คือเรื่องของการ support service support เนี่ยคือถ้าคุณเอาไปลองใช้นะครับแล้วคุณมีปัญหาคุณมีคำถามเราคุณสามารถถามเข้ามาได้นะครับถามเข้ามาได้ว่าเออมันคือติดเคสจากอะไรยังไงนะครับสาม เรามี Service Onsite นะครับมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มี Service Remote ถ้าคุณไม่อยากจะตั้งค่าเอง แต่คุณอยากจะให้มีคนไปตั้งค่าให้คุณ อันนี้เรามีบริการเพิ่มเติมนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยากจะได้แบบไหนนะครับสี่ก็คือมี อาร์ เอ็ม เอ หลังบ้านให้นั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณใช้งานไปแล้วพบว่ามีปัญหา NAS คุณเสีย NAS คุณพังนะคุณแจ้งเคลมเข้ามาได้ เราจะมีกระบวนการ follow งานให้ไปตามนั้นเลย ก็น่าจะเป็นจุดแตกต่างกันระหว่างออนไลน์นะครับ ถ้าเป็นออนไลน์หรือว่าร้านอื่นๆเนี่ยเขาก็ขายเดียว เพราะว่าคนหน้าร้านเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าคุณจะใช้ซอฟต์แวร์ยังไง คุณจะสร้างโฟลเดอร์ยังไง เนื้อที่คุณเต็มแล้วคุณจะไปยังไงต่อ ถ้าไวรัสคุณเข้าคุณจะ backup ออกมายังไงนะครับ อันนี้เขาอาจจะไม่รู้ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางเรามันก็คือเราเจอกันเรื่องนี้อยู่แล้วประจำอยู่แล้ว เรามี practice กันอยู่แล้วนะครับ ก็ไว้เป็นเรื่องไปพิจารณากันละกันนะครับ ส่วน เรื่องของราคาผมว่ามีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจ NAS Synology ต้องการสอบถามว่าฉันควรจะไปใช้รุ่นไหนดี ผมควรใช้รุ่นไหนดี หรือว่ามีความต้องการแบบนี้ควรจะไปรุ่นไหนดี ก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ บี เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้เซลล์เขาแนะนำไป ถ้าใครมีคำถามด้านเทคนิคไม่แน่ใจว่าจะไปเชื่อมกับระบบของคุณยังไง หรือว่าคุณมีความต้องการแบบนี้แบบนั้น ในทางเทคนิคตอบให้หน่อยได้ไหมอ่ะก็เรามีทางเทคนิคช่วยตอบให้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ